สวัสดีครับ ฟุตบอล Monday Night ฮะน้ำแมวให้พรีเมียร์ลีกคู่หนึ่งแล้วก็ลีกา2เยอรมันคู่หนึ่งนะฮะพรีเมียร์ลีกคู่ตี3ครับลอนดอนดับบี้แมตช์ระหว่างเชลซีกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะฮะเชลซีได้เปรียบเมตร.25เลยนะฮะเชลซีหล่นมาที่8ครับเพราะว่าแพ้2นัดให้กับเอเวอร์ตัน ที่กูดิสันพาร์คนะฮะแล้วไปแพ้วูฟ 1-2 ที่โมลินิวส์กราวครับแพ้เอเวอร์ตันนี่แพ้2-1 0-1นะฮะ ขณะที่เวสต์แฮมครับอยู่ที่10วันนี้ถ้าชนะนี่แซงเชลซีเลยนะก็2นัดล่าสุดได้ไป4แต้มฮะจากการบุกชนะลีดส์ยูไนเต็ด 2-1 นะฮะแล้วก็เสมอกับคริสตัลพาเลซในลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับ1-1 เกมรุกเกมรับเชลซีดีกว่าหมดนะฮะมาด้วยความมุ่งมั่นนะฮะสภาพทีมก็โอเคเลยฮะ น้าแมวชอบเชลซีนะหนักหน่วงกว่าฮะโอลิเวียชีลูดีโมแวร์เนอร์เมสันเมาส์ คริสเตียนพูลิสิตไว้ใจได้นะฮะ เวสต์แฮมเป็นบอลมีดวงหลายนัดละ น้าแมวฟันธงฮะเชลซีจะเข้าวินครับและไม่น่าจะต่ำกว่า1ประตูด้วยครับผม เพราะว่าคู่นี้ก็ อย่างที่บอกนะฮะเชลซีดีกว่าทั้งรุกและรับชัดเจนครับคู่ตี 2:30เป็นเกมลีกา2เยอรมันนะฮะคาสลูกับฮัมบูร์กฮัมบูร์กบุกไม่ได้เปรียบฮะ 0.25 เมตรคาสลูอยู่ที่14นะฮะแพ้มา2เกมเลยแพ้ดูเซดอฟในบ้าน 1-2 ออกไปแพ้เอสเกเบแกเอา 4-1 เลยฮะ ฮัมบูร์กฮะฟื้นแล้วนะฮะ ชนะวันนี้ขึ้นจากที่4ไปเป็นรองจ่าฝูงนะฮะพวกเขาชนะดามสตัดถึงบ้านเลยฮะ 2-1 แล้วก็เปิดบ้านถล่มซานเฮาเซ่น 4-0 กลับมาแล้วฮะเกมลุกยิงระเบิดเลยยิงไป25ประตูจาก12นัดเป็นเบอร์ต้นๆของลีกา2นะฮะโดยเฉพาะซีมงเทรอตเด้ครับ ยิงไป13ประตูนำโด่งบรรดาวซันโวจะเป็นตัวทีเด็ดช่วยให้ฮัมบุกบุกเข้าวินครับ ก็น้าแมวฟันธงที่เชลซีและฮัมบุกจะเข้าวินทั้งคู่ครับ